วิธีใช้สำหรับ Android ขั้นแรกเนี่ยให้เราต่อ Wi-Fi ก่อน โดยที่จะเห็นชื่อ Wi-Fi ตรงนี้ แล้วก็ password Wi-Fi นะครับ แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกัน ครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่แอป EZcast กดหนึ่งที แล้วก็ จะเห็นว่าจะมีปุ่มขึ้นมาสามปุ่ม ให้เรากดปุ่มแรกครับ มันก็จะเข้ามา จากนั้นเนี่ย ในการใช้งานครั้งแรก EZcast จะให้เราตั้งค่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก่อน แล้วก็ใช้มือถือเป็นเหมือนกับรีโมท แล้วก็เลือกไปที่ Wi-Fi ตามที่บ้านนะครับ อันนี้เราก็ใส่เข้าไป กดโอเค ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้แปลว่ารหัสผ่าน Wi-Fi ที่บ้านผิด อาจจะจำผิดครับ ต้องลองใส่ให้ถูกต้อง <coughs> จะเห็นว่า EZcast กำลังจะเชื่อมต่อตัวโมเด็ม ที่บ้านเรา ลองลอง อ่าพอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วจะมีสัญลักษณ์สีฟ้าขึ้น แล้วก็จะมีการอัปเดตครั้งแรกสำหรับครั้งแรกที่ใช้งาน และบางครั้งก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ซอฟต์แวร์มันดี ยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตเสร็จแล้วมาต่ออีกทีหนึ่งอาจจะใช้เวลา โอเคครับ หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย เราสังเกตว่า Wi-Fi ที่ ที่มือถือนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเป็น Wi-Fi ที่บ้าน เพราะว่าตะกี้เรามีการอัปเดตตัว EZcast เราต้องต่อใหม่อีกรอบหนึ่ง กดไปที่ Wi-Fi EZcast ครับ Connect ใหม่ พอเรา Connect เสร็จแล้วเนี่ย เข้าไปที่แอป EZcast เลือกอันแรกนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่ปุ่ม Easy Mirror ครับ อยู่ตรงกลางข้างล่าง กดหนึ่งที จะเห็นว่าจะมีปุ่ม on ให้เรากดหนึ่งทีครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เนี่ย เราจะเด้งออกให้เราไปที่ Wi-Fi ที่เราตั้งไว้ตะกี้ เป็นอย่างของที่นี่เป็น Fun Family จะเห็นว่านี่ครับมีชื่อ Wi-Fi อยู่ข้างหน้า ครับ ให้เราใส่เข้าไปในชื่อนี้ พอเข้าไปปุ๊บ หลังจากที่ Connect เป็น Wi-Fi เดียวกันแล้วเนี่ย ถ้าเราเลื่อนหน้าจอมาอย่างนี้นะครับ เลื่อนสองที ตอนแรกเลื่อนลงมาหนึ่งที เลื่อนครั้งที่สอง จะเห็นที่เขียนว่า Smart View ครับ กดปุ๊บ ก็จะมีให้เลือก Device รอสักครู่หนึ่งจะขึ้น EZcast มาแล้วกด มันก็จะเชื่อมต่อเข้าไปที่ EZcast ในขั้นตอนนี้เนี่ย หลังจากที่เราเสร็จแล้วเราสามารถเล่น Wi-Fi ที่บ้านได้พร้อมๆกับที่เล่น มือถือส่งภาพไปที่หน้าจอด้วย สำหรับมือถือรุ่นอื่นๆ อาจจะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันไปเล็กน้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวทดลองเปิด YouTube ให้ดูนะครับ